สวัสดีครับผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดี ที่ทุกท่านได้ผ่านการอบรมมาจนถึงช่วงท้ายนี้ ซึ่งเนื้อหาการอบรมทั้ง 4 หน่วย จะเป็นประโยชน์ในการนำไปปรับใช้ ดูแลช่วยเหลือเด็กๆและเยาวชน ให้พวกเขาเติบโตเป็นคนเก่งคนดีและมีความสุข ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ทั้งนี้ท่านสามารถเข้าร่วมการอบรมในช่วงที่ 2 การสร้างเครือข่าย PLC เพื่อก้าวเข้าสู่การแต่งตั้งเป็นเครือข่ายนักจิตวิทยาประจำโรงเรียนต่อไป ผมขอขอบคุณและก็ขอชื่นชมทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันสร้างเครือข่าย นักจิตวิทยาประจำโรงเรียนที่เข้มแข็ง ซึ่งจะเป็นการพลิกโฉมการศึกษาที่มุ่งเน้นความสุขและความปลอดภัยในทุกมิติ และขอเป็นกำลังใจ ในการปฏิบัติงานของทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณมากครับ